สวัสดีค่ะ ช่องครัวลำเพลินคุณแม่สุภาพนะคะ วันนี้เราจะมาดู เวทีพร้อมแล้ว วันนี้เราแสดงอยู่ที่ ศรีสะเกษ
ยามเย็นเลยเห็นเลย
สวัสดีค่ะ ช่องครัวลำเพลินนะคะ
อุ้ยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแม่
สวัสดีค่ะอุ้ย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 
เป็นไงแม่ ร้อนไหม
โมไม่มาเหรอโมอ่ะ
เขาพักตัว
ว่าแล้ว
บริษัทเขาพัก
แม่ไปหาน้ำแข็งเมื่อกี้
ได้ไป
กรรมการประกาศหาน้ำแข็ง
ได้ไป
ย่างจ้างเข้าไปแล้วจ้างเข้าไป อุ้ย แต่ก็เอารถไปซื้ออยู่คอยลุ้นว่ารถ รถไปซื้อ ไม่รถไปซื้ออยู่แต่ว่า ร้านจะปิดหรือเปล่า รอลุ้น โอ้ยคนเยอะแยะมากมายเลย นี่นะคะ มืด ขอโทษนะคะ ขอผ่านหน่อยค่ะ โอ้ยคอยดูหมอลำ คนเยอะแยะมากมายเลย แอดมินไม่สบายนะคะ วันนี้แอดมินคุณแม่สุภาพไม่สบาย ก็เลยมีแอดมินคนแก่มาถ่ายแทนนะคะทุกคน ขอไปหน่อยค่ะ ขอโทษนะคะ
อ๋อถือว่าเบียบโอ้โหเจ้าสงายกับเด้งดิ่ง
โอ้กะเฮียเล่นเน่เฮ้ยนัวยศอยาก รับอ่านอะไรรับอ่านยุบเลย
อาจจะมืดสักหน่อยนะคะ ไฟไฟยังไม่ติด คนรอดูหมอลำ นี่บรรยากาศบรรยากาศ คนคอยดูหมอลำ ก็เสร็จแล้วนะคะ สวัสดีค่ะคุณยาย ยายอยู่บ้านไหนบ้านนี้เหรอคะ
อ๋อบ้านหนองรัก
อ๋อไกลไหม
ไปอยู่
ใกล้อยู่อ๋อเอาพี่น้องกันเหรอยายโอ้หน้าตาเหมือนกันนึกว่าแฝด
เออ
แฝดหรือพี่น้องกัน
หือ
แฝดหรือพี่น้องกัน
พี่กับน้อง
อ๋อ ยายอายุกี่ปีล่ะ
นี่เพิ่นเป็นพี่ นี่เป็นน้อง
จ้ะ จักปียายจักปี
ตัวนี้ห้าสิบแปด ตัวนี้หกหกสิบตัวใด
อ๋อ อ๋อ
ถามให้หนังล่ะ
อ๋อ <laughs> อยากรู้ว่าอายุเยอะน้อยแค่ไหน
หลายเติบอยู่
ยังไม่แก่เออ
หลายเติบอยู่
ก็ถือว่ายังไม่แก่มาก
โอ้ ยผู้มาได้อีกอีกค่ะลูกกู
หนูอายุน้อยๆหนูยังแก่กว่ายายเลย
วันไหนล่ะหมออันนี้ อยู่อยู่บ้านใดนี่
หนูมากับหมอลำค่ะ
โอ้หมอลำบ่
ค่ะหนูเป็นเลขาแม่สุภาพแม่บอสโจนะคะอันนี้ช่องช่องครัวลำเพลิน
อ๋อ
ช่องคุณแม่สุภาพนะคะ ไม่เป็นไรค่ะให้แม่ดูหมอลำให้สนุกแล้วกัน <laughs> ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณยาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะช่องครัวลำเพลินคุณแม่สุภาพนะคะ
จ้า
<laughs> คุณยายกดเข้าไปดูนะช่องครัวลำเพลินคุณแม่สุภาพเดี๋ยวจะเห็นตัวเองในจอ
จ้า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  โอ้ยายนี่โอ้ยายนี่
<laughs> ช่อง <laughs> เข้าใจไหม
จ้าจ้า
<laughs>
เข้าใจอยู่เบิ่งอยู่จ้าเบิ่งคู่มืออยู่ยาย
เข้าใจเนาะ จ้าอันนี้ช่องช่องแม่สุภาพ
จ้า
ช่องครัวลำเพลิน
จ้า
กดไปใน YouTube
ค่ะ
ถ้ากดว่าช่องครัวลำเพลินอ่ะจะขึ้นเลย
จ้า
จ้ะก็ดูตัวเองในจอ
โอ้ย
เดี๋ยวแม่แกก็ลงให้ดู
ยาย
<laughs> สวัสดีครับเฮ้ยนี่เห็นไหมนี่เอ้ยเด็กๆเดี๋ยวก็ดูหมอลำให้สนุกเลยนะวันเนี้ย วันนี้มันมันโดนย้ายบ่อยไงเวทีโดนย้ายบ่อยเดี๋ยวเขาก็ให้ย้าย ตรงนั้นตรงนี้เขาก็เลย ไม่รู้เขากลัว กลัวจะ บรรจุคนให้สามรอบสี่รอบ
ไม่ได้อยู่ไม่ได้เศร้าเนาะ ไม่ได้อยู่ไม่ได้เศร้าเลย
จ้า ค่ะ
ชื่อยัง
โอ้วันนี้แม่แม่สุภาพชื่อช่องคุณแม่สุภาพ ช่องครัวลำเพลิน
ครัวลำเพลิน
ใช่ กดไปใน YouTube แล้วจะดูตัวเองเลยอยู่ในจอ
ไลฟ์สดไหมคะ
อันนี้อันนี้เป็นคลิปเป็นคลิปเดี๋ยวไปลง เดี๋ยวไปลง เดี๋ยวไปโหลด
รอดูอยู่นะคะ
อ่ารอดูเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เจอ
อย่างนี้อย่างนี้
อ่าทำอย่างนี้อย่างนี้ นี่มาดูใครมาดูใคร วันนี้
เลยอุ้งอิง
อุ๋งอิง เดี๋ยวก็เจออุ๋งอิงเนี่ยเดี๋ยวเขาก็มา check sound แล้ว วันนี้เวทีมีปัญหาย้ายบ่อย ย้ายบ่อยก็เลยเลยตั้งไม่เสร็จสักที กรรมการก็ให้ย้ายย้ายตั้งแล้วก็ตั้งอีกตั้งแล้วตั้งอีกตั้งสี่รอบ อ่า โอเค เดี๋ยวค่อยดูตัวเองนะ กดเข้าไปในช่องครัวลำเพลินคุณแม่สุภาพนะคะ จะเห็นตัวเองอยู่ในจอ
ช่องไหนจ๊ะ
ช่องครัวลำเพลิน ช่องคุณแม่สุภาพ ช่องแม่บอสโจนะคะ ช่องครัวลำเพลินคุณแม่สุภาพ สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ
นี่เด็กที่ไหนจ๊ะ